ว่า FC ก็ถือลำหลายอยู่ดีใจนำเพิ่นอยู่
โอ้ย
FC หลายแน่นอนถือแน่นอน
ถือหลายอยู่
ของเจ้า3528เนี่ยเพราะว่าจวดจัดฟาดบึ้มแห้งหลายแห้งเลย
ผู้ลางคนเขากลับไปกลับมาอยู่
ของข่อยก็หา137เขาตามมาตั้งแต่งวด16กุมภาพันธ์ข่อยว่ากันเพื่อตามข่อยเต็มที่คือกันนะ
เออ
เรียกว่าตัวหา137มันก็มา73ครับ
ถือว่าเขาเป่าอยู่งวดนี้
ว่าผิดเลยเด้กันไปเนี่ย
มี แต่คนฝันจังๆกันเลย
ถือว่าเขาเป่าอยู่
สุดยอดของเขา
ครับ
อืม
ถือว่าเขาเป่าอยู่งวดนี้
มีบาง มี FC บางคนบอกว่าได้แล้วยังสิตามเด็กอยู่ห้อยตามแล้วเนาะคนมักหลีกแน่อยู่ได้เนาะ
เออ
มักเอาออกดีตัวเนาะ
อืม
สวัสดีครับผมบ่าวหนองครับ
สวัสดีครับผมนพยุทธาพากินพาเที่ยวครับ
มื้อนี้นะครับ ผม ในนาม KOB_na Official นะครับ ผมพาทุกคนครับ มาหูจักกับระหว่างเซียนหน่องกับเสี่ยนบ ต้องบอกคำเดียวครับว่า สุดยอดคนฝันแม่น กับสุดยอดคนดวงเฮงครับ
ครับ
มื้อนี้เพิ่นพอกันล่ะ เอาครับ สิมาลองถามความฝันเพิ่นเมื่อกี้กับความรู้สึกหลังจากเลขออก ผมขอถามเซียนหน่องนะครับเป็นจังไดครับเมื่อกี้ครับสามตัวจังๆ
ครับ เขาเติบอยู่ คักคักอยู่
<laughs>
FC ว่ามาตรงคักตรงแน่แท้ว่าซั่น เพิ่นก็ อันนี้ดีใจนำอยู่เพิ่นว่า FC เพิ่นได้นะ
อืม
FC ก็ได้นำหลายอยู่งวดนี้ เพิ่นว่าปะเขาตรงคักตรงแน่แท้ว่าซั่น
ไอ้ไข่เขาฝันนะครับเนาะเขย่ารถ
แม่น
มาอหลีเต็มๆเลย
เขาคักแฮงว่า
ดีตัวบ่528เนาะ
เออ
อันนี้538
ครับ
โอ้ย
แต่ว่าผู้ลางคนเขาก็ไล่เอาเบิดได้4โต
อืม
4โตเขาไล่เอาเบิดเลย
แต่ว่ามีคนถือหลายแห่งเลย
บ่ หลาย
ถือหลายแห่งครับไอ้ คลิปไอ้ไข่เขย่ารถ
แม่น
38 บางคนก็ได้โตดเนาะ
แม่น เออบางคนก็มองข้ามไปเลย
อืม
ผู้ลางคนเขาบ่มองข้ามเลยเขาแบบเก็บเอาสุโตเลยนะ
อืม
ครับให้เนี่ยนะเก็บสุโตนะ
เขาว่าคันออก 84นั่นแฮงสิจังแฮง
แต่ว่าเลขเซียนหน่องนี่ถือว่า
48น่ะ 48กับ84นั่นแฮงสิจัง
สุด
มาแรง
แฮง
สุดสุดอหลี
มาแรง มาแรงมาแรงของสันสองวันแล้วเนี่ย
สุดสุดอหลี สองงวดแล้ว
สองวันแล้ว
เออ
เสียนบตัวเพิ่นคักแฮง
ผมก็ได้รับเพิ่นนี่ล่ะไก่ย้อนติดตามส่งเพิ่นนี่ล่ะนะนี่ FC เลยครับนี่ FC มาเยี่ยมนี่มาเยี่ยมเซียนหน่องนี่เนี่ย
เออ
FC 3528
3528
ครับกะละเลขรถจากของกับ5137
เออ
ครับ
แล้วของเซียนบถือตัวใดครับเมื่อกี้
73กับ38ครับ
นะต่างคน
บนรางครับมาตรฐาน
อันนี้บนรางของไอเซียนหน่องสามโต
ครับ
แม่
สุดสุดอะไรครับความฝันของเซียนหน่องก็คือ ไอ้ไข่เขย่ารถออกทะเบียนรถ
อืม
ครับ
ของไอเซียนบฝันว่า
หลังจากที่คลิปก่อนมาก็ฝันว่าไปจับป้าอยู่บ้านเลขที่ 38ครับก็เลยซื้อ3883แล้วเลขรถเจ้าของ7337นั่นแหละครับ
อืม อืม เต็มเต็มมาเนี่ย
เต็มเต็มบนล่างเกิดมาเพิ่งเคยถูกเลขบนล่าง
แล้วก็มาเบิง
เนี่ยมาเบิ่งคลิปเพิ่นนี่แหละ
<laughs> มาเบิงคลิปเพิ่นยิงมันใจไงเลยบัดนี้
<laughs> ครับ ครับแล้วก็ติดตามเพิ่นมา ทักทายใน ช่อง YouTube เพิ่นตลอด
อืม
ครับไปแซวเพิ่นเรื่อยอยู่
ส่อง ส่องบ่าวน้องนะครับเนาะ
บ่าวน้องซอยยิกยิกนั่นนะครับ
อืม อันนี้ของเพิ่นก็ส่อง
นกยุทธาพากินพาเที่ยวครับ
นบยุทธคา
อืม
ระวังเจอคนฝันแม่นกับคนดวงเฮงครับบัดนี้
ครับ ครับ
รอเบิ่งเด้อครับเด้อสิเป็นจั่งใดเฉพาะแค่งวดนี้สองคนนี่ก็สุดๆอะไรนะครับ
ครับ
แต่ว่า FC ก็ถือลำหลายอยู่ดีใจนำเพิ่นอยู่
โอ้ย
FC หลายแน่นอนถือแน่นอน
อืมถือหลายอยู่
ของเจ้า3528เนี่ยเพราะว่าจวดจาดฟาดบึ้มแห้งหลายแห้งเลย
ผู้ลางคนเขากลับไปกลับมาไง
ของข่อยก็หา137เขาตามมาตั้งแต่งวด16กุมภาพันธ์ข่อยว่ากันเพื่อตามข่อยเต็มที่คือกันนะ
เออ
เรียกว่าตัวหา137มันสามารถ73ครับ
ถือว่าเขาเป่าอยู่งวดนี้
ว่าผิดเลยเด้กันไปเด่น
มีแต่คนฝันจังๆกันเลย อืมสุดยอดของเขา
ถือว่าเขาเป่าอยู่
ครับ
อืม
ถือว่าเขาเป่าอยู่งวดนี้
มีบาง มี FC บางคนบอกว่าได้แล้วยังสิตามอีกอยู่ห้อยตามแล้วนะโอ้คนมักหลีกแน่อยู่ได้เนาะ
เออ
มาแต่เอาออกดีตัวนะ
อืม
ผู้ลางคนเขาบ่ทันได้เขาก็ว่ารองวดใหม่บางคนเขามองข้ามไง
ครับ
บางคนยังมองข้ามอยู่แบบบ่แม่นว่ามองข้ามหรอกหมายความว่าเพิ่นผู้ลางคนว่าเลขมันหลายโตเอาบ่ทันนะ
แต่ว่าของเซียนหน่องนี่ยอมรับว่า ตั้งแต่คลิปแรกฝันวันพระไอ้ไข่เขย่ารถ
ครับ
แล้วก็ฝันอีกรอบนึงฝันเห็นเครื่องบิน
อืม
คนเขาบ่ได้ตี48เด้เขาตีลง
อืม แม่น
48กับ38มันตัวเดียวกันนะอืม
เออ
เออ แล้วสุดๆแล้วของ เซียนนบล่ะครับไอ้ความฝันก่อนสิเลขออกอะนะ
ก็เที่ยว
ฝันย้ำอีกบ่
บ่ครับฟันแค่ว่าแต่จับป้าจะบ้านเลขที่38เท่านั้นแหละครับ
38
ครับ
แล้วก็เผอิญมาตรงกันพอดี
ครับ
อืม แต่ว่าฝันรอบแรกคือขนเข่าแต่ว่าฝันอีกรอบนึงขนเข่าบ่บ่นี่
ครับ ฟันฟันรอบแรกคนเขาเปลือกเอ้ยคนข่าวสาร
อืม
คนเขาเต็มรถเนาะครับฟันรอบสองคือฟันว่าจับป้านะครับจับป้าอยู่บ้านเลขที่38ก็เลยได้ขึ้น73กับ83 สองอันครับ
อืม ฮะ แล้วเลขที่บ้านของพ่อเฒ่าเลขยังครับ
ของปู
อ๋อของปู
บ้านเลขที่ 38ครับ
อ๋อเลขพัดปู
ครับ
38พอดีแต่ว่า
ครับ
เห็นเขาแบบว่าปูก็ถือคือกันบ่
อันนั้นพอเมียถือ
พอเมียถืออีกนั่น
ครับ
ถือทั้งครอบครัวเลยวันนี้
ครับเต็มที่ทั้งครอบครัว
แต่ว่างวดนี้คือเต็มๆเลยเนาะของ
ครับ
บนล่าง
แปลว่าพอเมียได้ถือหลายกว่าเจ้าของอีก
แถมมีลอตเตอรี่พร้อม
<laughs> แต่ของนี่ละเออพอหอมปากหอมคอ
<laughs> ถือหลายแค่
ก็ได้ค่ากับข้าว
แต่ว่าของเซียนหน่องนี่คนเขายอมรับทั้ง
โซเชียลเยอะแยะ
แมน
เรียกเกมแม่นอีเดีย
ต้องยอมรับว่าเลขความฝันเพิ่นนี่สุดยอดเลย
ครับ
ไอ้เข่าเขย่ารถโอ้ไอ้เข่า
ไอ้ไข่ไอ้ไข่ไอ้ไข่
ไอ้ไข่
ผมก็จะว่าไอ้ไข่ไอ้ไข่มาเขย่ารถเรา
แต่ว่าแม่ตะเคียนนี่ของเพิ่นนี่เลขยอมรับว่าของเซียนหนองเลขบ่หลายเด้ของแม่ตะเคียนนี่ก็48มันออก38แม่นบ่แต่สิ่งสำคัญคือไอ้ไข่เพิ่นสี่แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิบอกตัวใดแม่นบ่เออ
แม่น อืม อืม ก็จะถ้าเบิ่ง งวดหน้าล่ะ
เออบ่ถ้ารุ่นงวดหน้าแต่ว่างวดนี้คือสิบ่ทันฝันดอก
แต่ก็บ่แน่ดอกมันก็อาจสินำตัวเก่า
แต่ก็ต้องรอลุ้น
เลขแม่ตะเคียน เลขแม่ตะเคียนสินำตัวเก่า
เดี๋ยวครับแต่ก็ต้องรออีกรอเนาะ
แม่น
ว่าวันพระมื้อใดรอเบิ่งว่าสองคนนี่ระหว่างเซียนหนองกับเซียนนบ
บ่ทันได้เบิ่ง
ว่าความฝัน
บ่ทันได้เบิ่งปฏิทินอยู่
<laughs>
ว่าวันพระมื้อใด
เดี๋ยวมาร่วมกัน
<laughs> แต่ผมว่าสองคนนี่ก็ในช่วงเวลานี้ก็ คักเติบเพื่อนแต่ก็อย่าลืมนะครับเด้อรอติดตามเด้อระหว่างส่องบ่าวหน่องกับส่องนบยุทธคา
อืม
ครับ
ไปลองไปติดตามครับของงวดที่แล้วเนี่ยช่องนบยุทธคาของเพิ่นจุดธูปได้38เด้
ครับ 283
แม่นบ่ เออเพิ่นมีคลิปให้เบิ่งอยู่เด้
ครับ
ของบ่าวหน่องลองไปตามเลยครับเต็มเต็มเต็มทุกคลิปงวดนี้ครับโอ้ยตอนนี้เพิ่นห้ามบ่ได้ครับ เพิ่นเมื่อย
ไม่ใช่
เมื่อยแต่เช้าล่ะเฮ็ดเวียกแต่เช้าแล้วบ่ทันได้นั่งกำลังได้นั่งนี่ล่ะก็เลยเช้าเมื่อย
เออ เอาว่าไงครับคือทั้งเพิ่นถึงทั้งเลข ถึงทั้ง3ตัวโตด และก็เพิ่นขายของดีนำ
เออ
ไอ้ไข่จัดเต็มเลยขายของจนเมื่อยครับจนเพลีย
เออ
เออแต่เซียน
เดี๋ยวมีคนถามมาอยู่ว่าแต่ละมื้อเซียนหน่องเฮ็ดหยังแหน่เดี๋ยวสิลงคลิปบอกอยู่
เออ
อ่าแมนแมน
ว่าแต่ละมื้อเฮ็ดหยังแหน่ว่าเขาเอาประกอบอาชีพหยังจัง
เดี๋ยวให้
แมน
ซี้นะ
เดี๋ยวให้ FC เบิ่งครับว่าแต่ละคนเพิ่นมีอาชีพหยังแต่ว่าเซียนหนองเนี่ยเพิ่นมีงานประจำ
ครับ
แทบจะบ่ค่อยมีเวลาฝัน งานเพิ่นก็ต้องเฮ็ดนะเออ
อืม
ทุกคนมีงานประจำหมดแต่ตอนนี้เราเอาด้านคลิปหวยมาทำ
จั่งได้ว่างว่างจั่งได้ลง
ครับ
บ่ว่างก็บ่ได้ลง อาจสิว่าบางคนว่าเอ้า
ครับ
คือลงมาสุดนี่แล้วก็แล้ว ท่าอยู่จนว่าพอดีผมก็บ่ค่อยว่างนำครับ
แต่ไอ้ความฝันของเซียนหน่องก่อนเลขสิออกเนี่ย เพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันนะครับแต่ว่าเพิ่นบ่อยากลงหลายเพราะว่ามันสิซ้ำกับตัวเก่า
ปัญญาเหล็กมันหลายตัว
แม่น
แต่ว่าเพิ่นก็ฝันเห็นรถคันเดิมเพิ่นล่ะแต่ว่าเพิ่นเลยบ่อยากบอก
เดี๋ยวเพิ่นสิว่ามาบอกแต่เลขเก่าๆจั่งซี้นะ
จริงๆแล้วเซียนหน่องเพิ่นฝันเห็นรถเจ้าของ คันเดิมล่ะ3528 คันเดิมนะครับเดี๋ยวมาสิว่าเอ้าคือฝันเลขเก่าๆสงสัยไอ้ไข่เพิ่นมาย้ำนะแม่นบ่เซียนหน่อง
อืม แม่น
ก็เลย
ครับ
เอาบ่ปิดท้ายตอนสุดท้ายเนาะ
แม่น
ก็เลยว่าเอาเลขตัวนั้นล่ะมันกับเลขคือกันนะก็เลยบ่อยาก ลงคลิปใหม่
แต่ผู้เขาติดตามตั้งแต่แรกแล้วก็เขาก็ได้
แมนแมนคนติดตามแต่เขาหูดีแล้ว
บางคนบ่ แม่นบางคนของเขาสิบ่ไล่เบิ่งบางคนเขาก็บ่ไล่เลขสุดท้ายเดะ
มันคลิปล่าสุด
เขามาเบิ่งเอาล่าสุดแม่น
อืม
แต่คนเบิ่งมาตั้งแต่แรกนั่นเออเขาสิเก็บมาเบิดเลยเก็บเบิดซุตัวเลย
แต่ว่าใกล้เคียงกันเนาะ
แม่นเลขใกล้ๆกัน ก็นี่ละถ้าเบิ่งงวดหน้าครับ เอาใหม่
แต่ก็จังทั้งสองเลยบ่ เงืดคือกันเงืดคือกันจังอย่างนี้
ผมก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ บอกบ่ถือกัน
เออ
เนี่ยตัวนี้มาย่ำเซียนหน่องเนี่ย FC เพิ่นนี่เนี่ย
<laughs>
มาย่ำพันบาทเลยเดี๋ยว FC เพิ่นนี่แซวกันตลอดนะครับในเมียนได้ไปเบิ่งได้ไปเบิ่งได้
เออผมก็ FC ผมก็ FC เสี่ยนพคือกันล่ะครับ
ระหว่างคนฝันแม่นกับคนดวงเฮงครับสองคนพอกันนะเดี๋ยวรอความฝันนะครับ ว่าความฝันเพิ่นสองคนเนี่ยสิตรงกันอีกบ่ ผมบอกได้คำเดียวครับว่าสุดๆอันนี้ในช่วงเวลานี้ ของเซียนนบถือครับตั้งแต่ สองตัวบนสองตัวล่างลอตเตอรี่ถือ ของเซียนหนองครับสามตัวโตด แล้วก็สามตัว บน โอ้ยถือเลย
บางคนก็ได้ตรงตรงเลย
เออแม่นก็เพราะว่ามันเหล็กมัน
เขาไหลเขาสับกัน
เออ
เขาสับกันเขาบ่ได้จับคู่หน้าคู่หลังไงสี่โตคือเขาไขว่กันไปไขว่กันมา
อืม
เด็กพอกี่ตัวเนี่ยนิดเดียว
เลขสี่โตมันก็บ่หลายไงบางคนก็ผู้ใดถือก็ดีใจนำครับผม จั่งใดก็อย่าลืมกันเด้อ
เออ
กดติดตามเบิ่งคลิปของผม ทุกคลิปแหน่เดี๋ยวสิลงให้ดอกว่าแต่ละมื้อผมเฮ็ดหยังแหน่
เออ เออแต่ว่า
ผมมีงานประจำหยังแหน่นะ
แต่ว่าเน้นๆหลักๆความฝันน่ะค่อยลงอีกเทื่อนึงเนาะทั้งสองคน
แม่นครับ
แต่ว่าเมื่อกี้นี่ ช่วงเมื่อวานเลขออกเป็นจังไดครับจังบ่
ก็เติบหนึ่งอยู่
เติมนึงอยู่เนาะแต่ว่าบ่ขอเปิดเผยเนาะเออทั้งสองคนเลย
เออเติบหนึ่งอยู่ ครับผม
แต่หูแน่ๆคือความฝันเพิ่นนี่ จังๆส่วนเรื่องของรายได้ก็
ครับ
ครับ
ฮู้ๆกันอยู่เออ
ถ้าคนที่ติดตามมาตั้งแต่งวดที่แล้วจะรู้นะ
<laughs>
<laughs> จะรู้นะ
บ่ได้ค่ากับข้าว
อ่ะ เออ
บ่ได้ค่าลูกไปโรงเรียน
ครับผม
ผมบอกแล้วว่าผมจะตามแต่หลายคนบอกว่าจะตามทำไมถูกแล้วเอาก็ตามนะครับ
ถือบ่ถือก็แล้วเพิ่นว่า
แม่นครับเพราะว่าทุกอย่างเนาะเฮาก็เว้าความฝันตามที่เฮาฝันจริงเนาะ
ครับ
แม่น
แล้วก็แบ่งปันแนวทางสิถือบ่ถือก็อีกเรื่องหนึง
ครับ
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 เออ จังไดก็ ฝาก ช่องเองเทื่อนึงนะครับ
ฝากช่องด้วยนะครับบ่าวหน่องนะครับซอยยิกๆบ่าวหน่องซอยยิกๆนะครับผม จะได้ฝากกดติดตามเลยด้วยครับเด้อ
ครับฝากช่องนพยูสคาร์พากินพาเที่ยว ห้ามพลาด
ครับผม จังไดก็ฝากสองช่องนี้ครับเด้อเพราะว่าเพิ่น อีกคนหนึงก็สุดยอดคนฝันแม่นอีกคนหนึงก็สุดยอดคนดวงเฮงสองคนนี่เจอกันรอลุ้นนะครับเด้อวันที่16มีนาคมหรือว่าเพิ่นมีความฝันดีๆจังไดเดี๋ยวสิ
ครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดอก
ถ่ายทอดให้ทุกคนได้เบิ่งอีกเทื่อนึง
แม่ ครับ
ครับ
สองคนนี่เจอกันผมว่างวดที่ 3เนี่ย
ครับ
แท้ๆรอลุ้นนะครับเด้อจะได้ก็ขอบคุณนะครับผมที่ติดตาม
รอดูรอดูครับ
ครับผม
เราชมสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
กดปิด